สวัสดีกันด้วยนะครับ สวัสดีทุกๆคนกันเลย วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้ว SNR Channel วันนี้เราก็อยู่กันในเกมนี้เลย แล้วก็ในด่านนี้เลย ก็อย่างแน่นอนวันเสาร์นินจาก็จะอัปเดตเข้ามา อัปเดตมาตอนเช้า ซึ่งผมไม่ว่างตอนเช้า เพิ่งจะมาคลิปตอนบ่าย 2ละ คือเดี๋ยวลืมแล้วจะพูดอะไร <laughs> ซึ่งอัปเดตหลักๆก็เหมือนเดิม มีแรงใหม่เข้ามา แล้วก็สัปดาห์นี้คูณ 3,000 คือผู้พัฒนาเกมคิดอะไรไม่ออกอ่ะ ไม่รู้ว่าจะอัปเดตอะไรก็คูณให้เยอะไว้ก่อน และนี่คือตู้สัตว์เลี้ยง แต่วันนี้ผมจะไม่พลาดละ <laughs> เพราะมันมีตู้ลับอยู่ ผมอ่านอัปเดตมาแล้วเมื่อกี้ แล้วก็ประตูใหม่อีกแล้ว ชาออสลีเจน ก็เหมือนเดิม หลักๆของเราก็คือมาสุ่มสัตว์เลี้ยง มีน้องๆก็มาบอกในคอมเมนต์แล้วว่ามันอยู่ในที่อัพ perk ก็ขอบคุณกันด้วย อยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหน โอ้โห แล้วมาซ่อนอยู่ตรงนี้เนี่ยนะ <laughs> ไอเราก็หากันเถอะ สุ่มครั้งหนึ่งใช้ 7.5 SI แล้วนั่นกี่หัวน่ะ 5 หัว Ultimate Secret Master Dragon เป็นระดับโซมาสเตอร์เหมือนเดิม
Okay.
ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง สุ่มเลย 99% น่าจะบานอะ แต่ผมมันมือทองอยู่แล้ว ไม่กี่ตัวก็ออก <laughs> หมายถึงออกจากเกมอะ <laughs> อีบ้าเอ้ย แต่ผมมันมือทองอยู่แล้ว ไม่กี่ตัวก็ออก เห็นไหม ผมบอกแล้วมือทอง มันมาเฉยอะ ผมบอกแล้วว่าผมอะมือทอง ดูดิ เดี๋ยวขายก่อน เกะกะ <laughs> ผมบอกแล้วผมมาของจริง ไม่พูดเยอะอะเจ็บคอ <laughs> ไปโคลนกัน เกาะใหม่เอาไว้ค่อยปีนท้ายคลิป
Okay.
อ้าวถ้าผมมาที่ไหนเนี่ย เริ่มจะหลงทางแล้ว Ultimate Secret Master Dragon ระดับ Chaos Titan คูณยินหยางและเหรียญอยู่ที่ 5.62 trillion มาลองใส่ดู 5 ตัว มันจะโหดเหมือนชื่อหรือเปล่า ชื่ออย่างโหดอะ คูณยินหยางและคูณเหรียญทั้งหมด 28.1 trillion ก็เยอะอยู่อะ โอ้โห มองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ย แดงแป๊บ เดี๋ยวลองไปรับยินหยางบนเกาะ เกาะอะไรแล้วนะ ที่อัพมาอัปเดตที่แล้ว สกาสตอม ลืมบ่อยจัง โอ้โห 10 OC จะเยอะไปไหนเนี่ย ไป กระโดดเกาะใหม่กัน
Okay.
ปิดสัตว์เลี้ยงแป๊บนึง โคตรลายตา
Open eye, feel the waves cut through me.
โอ้โห สัตว์เลี้ยงก็แดง เกาะก็แดง ดีนะที่ออร่าที่ตัวไม่แดงด้วย แมนก็มองอะไรไม่เห็นอะ ที่ขายคูณ 12 skill มีอะไรเพิ่มไหม skill ก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาใส่ละ คิดอะไรไม่ออกอะ นอกจากคูณตัวเลขให้มันเยอะๆไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวมาดูของรางวัลกันเป็นอะไร แล้วทำไมมันยินหยางเหมือนกันเนี่ย คือคงจะคิดอะไรไม่ออกจริงๆอ่ะ คือแจกยินหยางอ่ะ คือเดิมๆซ้ำๆ <laughs> เดี๋ยวฟาร์มซื้อดาบก่อน อยากจะลองดูดาบว่าเปลี่ยนรูปทรงไปบ้างไหม โอ้โห มันก็คล้ายๆของเก่าอยู่นะ ฟาร์มไม่ไหวละ เอาแค่นี้ก่อน <laughs> โอ้โห โคตรเทอะทะ ไม่รู้ว่าจะใหญ่ไปไหน ผู้พัฒนาเกมนี้ก็มีอยู่2อย่าง ไม่คูณตัวเลขก็ทำให้มันใหญ่กว่าเดิม <laughs> หรือไม่ก็เพิ่มจำนวนจาก1มาเป็น2เดี๋ยวโชว์สัตว์เลี้ยงหน่อย โคตรเท่ เอาเป็นว่าคนที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อพลาดการแจ้งเตือนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ